ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมนายน้อยกับพ่อนะครับกับพ่อสมฤทธิ์นะครับก็สิไปยามเบ็ดกันอีกรอบนะครับผม เป็นการยามเบ็ดรอบแรกนะครับ เที่ยนี้คือการใส่เบ็ดไปเฮ็ดบุญนะครับพี่น้องจักสิถึกน้อยถึกหลายใส่อยู่สาเจ้าของนี่แหละครับ
โอ้ย
สองสามสา หรือว่าบ่ถือกับบ่ฮู้คือกันเพราะว่าฝนบ่ตกเป็นตาถือว่าพ่อ
ถือว่าโอ้
เอาละครับ
ไม่คือบ้าแล้ว
ฮะบ่คิดว่าถือ
นั่นเห็นเบ็ดบ่
อยู่ไส
อยู่คุณ
ดินน้ำเน่าบ่
บ่ดิ้นเลย
จะถือบ่
ดิ บ่ติ่งไหม
บ่ดิน ไปไปบ่ถือดอก
บ่ติ่งเลยเบิ่งมัน
ไม่ให้ไปยงสาเจ้าของปีศาจใหญ่
ปลาไม่ปลาที่มันกินบ่กินแล้วปลา ปลาบ่แล่นเนาะ
ปลาฝนมันบ่ตกว่ามันเป็นตะตกมันคือบ่ตกว่าเดือนหงาย
ฝนตกมันแรงก่อนจะบ่สิแล่นปลา
เดือนหงายปานนี้มันบ่ตกดอก หม้องนี้บ่ใส่ติ
บ่ บ่ได้ใส่ ก็มึงละ
ถือบ่ ถือเอาตัวน่ะแม่นบ่
บ่ถือดิ
ตัวกัน
ฮะ มันยังติ่งบ่ได้คือติ่งมันบ่ คือมันติ่งมันบ่
อีหยังน่ะ ถือบ่ดึงเบิ่ง
บ่แม่นต้นนี้ติ่งซื่อ มันชุนต้นหมากอันนี้ซื่อ ถ้าเบ็ดสายเบ็ดยังยานอยู่แม่นนี่
บ่
เนี่ยมันสายเบ็ดยังยานอยู่ไหม
เออบ่ถือก็บ่ถือ
สายเบ็ดบ่ติ่งไหม
ไป นึกว่ามันถือ
ติ่งอยู่มันอยู่หักมันอยู่
ถือปลาดุกบ่
บ่มันบ่ดิ้นนั่นน่ะ
โอ้ยเซาโลด
อยู่ซื่อไหม
เซาโลดบ่ได้กินดอกมื้อนี้ เบิ่งทรงบ่คือแล้ว ข้อยว่าบ่คือดอก
มันบ่คือไห้นาเลย
มันก็บ่คือไหนาวะไหนาคือติดดีแท้
ไห้นาตีเด้อ
ติดแล้วเด้บัดนี้อยู่ไหนาน่ะ
อืม นี่ก็บ่ดิ้น นี่ สายเบ็ดต้องมองนี่นี่นุ่งกอง
บ่ได้ซ้ำ โอ้ยบ่คือดอกมันไหนามันได้แล้วได้บ่น้อยตัวแล้วสองตัวสามตัวแล้วเนี่ย ติดตั้งแต่หลังแรก สายเจ้าของมีปลาแท้บ่ติดเลยนี่แหม สงสัยมันบ่กินเหยื่อวะ
อ๋อ
แม่นบ่บ่แม่นหม้องนี้หม้องนี้
นี่
ติดบ่
บ่แม่นอันนี้ก็บ่แม่น
เอ้าหม้องใดวะ
ฟากคอผมเดี๋ยวคอผม
จำก็บ่ได้เนาะ
เดี๋ยวคอสองหลัง
ฮะ
เดี๋ยวคอสองหลัง นี่ก็บ่แม่น
แม่นบ่แม่นเด้อ
แม่นอยู่เท้า
หม้องนี้แม่นบ่
เท้าอยู่ คือเป็นเบ็ด
ติดบ่ เห็นเบ็ดซ้ำบ่
เป็นเบ็ด
ปลาอยู่เบ็ดอยู่ไส
นี่ดี นี่ดีเบ็ด
ฮะ
นี่ดี
เออบ่ถือซ้ำ
นี่ ต้องดิ้น
โอ้ยมาเบิ่งบ่คือแท้ได้เบ็ดอยู่สาบัดนี้วะ สานี่ปลาหลายบ่คักแต่แต่มันเป็นหยังคือบ่มี เบ็ดวะมันคือว่าหยังคือบ่ติดวะ
เดี๋ยวเห็น
บ่ได้ก็บ่เอาเลย บ่คือไหนาคือก็ หลังใส่ไหนาเด้อ
อ๋อก็ลองมึง
ออกไปอยู่ทำไร่นาเบิดแล้ว
เขามีหมกเลยไม่ได้ใส่หมกกันนี่
นี่คือได
นั่น
บ่ติดตับ
สายมันตึงนี้เป็นอีกถือ
ถือบ่ล่ะ
บ่
คือตึงอยู่
สายมันงานไหม
บ่ถือดอก
ไม่ถือ ถือไม่ต้องสายเคียงตัวนี้
โอ้ไปใส่สารางก่อนเนี่ยพ่อเฮ้ยถือปลาไหลดิ ปลาไหลดิ ถือปลาไหลโอ้ยถืออะไรครับพี่น้องไปว่าบ่ถือ บ่ได้เอาหยังมาใส่ครับนึกว่าสิบ่ถือ
ซักไว้นี่ละซักไว้นี่ละตายแล้ว
ถือปลาไหล โอ้
ซักไว้นี่ละ
เดี๋ยวค่อยย่างกลับมาเอาติ
อืมก็ยังไม่สินี่ละ
ถือปลาไหลครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ นึกว่าบ่ถือ ถือบ่ ถือบ่
เฮ้ยทำเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวท่านเบ็ดบ่
นี่ดู
ถือ
ติดอะไรอยู่กับบ่
น่ะ ถือปลาไหลอีกติ
ส่วนเนี่ย
ถือปลาไหลอีกบ่
ส่วน
ถือบ่
ไม่เห็นไหม
บ่เห็นเบ็ด
เห็นอยู่เบ็ดนั่นแต่ไม่เห็นสายเบ็ด
โอ้ยถือปลาไหลอันตัว
น้ำสายไปอยู่นี่นะ
ถือบ่
ไม่เห็นตัวปลาไหลด้วยนะ
เอ้าเห็นตัวปลาไหลก็ยังสิบ่ถือ สิบ่ได้อันเดียวอันเดียวอันเดียวเห็นบ่
บ่แม่น สายเบ็ดบ่เห็นอยู่
อันเดียวมันปลาไหลบ่
โอ้ยงานแล้วบ่ถือดอก
หึ
นั่น เห็นแต่เงี้ยอยู่
บ่ติดซ้ำ โอ้เงือดไหล ย่างไปนี่ตัวเจ้าย่างไปนี่ตัว
ขว
<laughs>
ว่ามันต้นกล้วย ต้นนี้
เจ้าไปจับงาไม้กล้วยอันนี้เนาะ ถือบ่
ก็ดออยู่นี่
บ่ถือเตี๋ย
มันก็
เบิดไป ไอ้นี่ติดกันตัวสองหลังอ่ะ
ดี ดีก็ดออยู่ดี
เบิดแล้ว
ก็ดออยู่
เหลืออีกอันหนึ่งเตี๋ยนี่สองอัน เหลืออีกสองอัน อันนี้อันหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งทุกข่อยบ่ได้ย่างไปน้ำ ทุกเห็นเบ็ดอยู่ไส
เดี๋ยวคัดมุมมูอยู่นี่ นี่เด้ นี่
โอ้ยเหี้ยเต็มอยู่ ตัวยางไปทางใด ได้ปะ
บ่
เบิดแล้วมันปะ
มีอะไรอีกหลังหนึ่ง
อ๋อแล้วอีกหลังหนึงติด เดี๋ยวเนี่ย หลังนี้ต้องติดล่ะ ติดปลาไหลตัวเดียว เงือดไหลปลาดุกไปใส่หลายนะปลาดุกปลาคอนะ ฮะปลาดุกปลาคอไปใส่หลายนะ
มันก็มันกิน
นั่นก่อน
มันก็มันกิน ปลาดุกมันต้องมือบัมมือบัมอยู่หรอ
บ่มันบ่อยู่ในสานะปลาดุกปลาคอ
อยู่ในนี่ล่ะ
หลายๆไปใส่มันคือบ่กิน
อยู่ในนี่ล่ะ
ถือว่า
ก็น่าจะถือ
นั่นปลาไหลอีกแล้ว ปลาไหลเป็นๆเลยตัวน่ะ เป็นๆเลยครับพี่น้องถือปลาไหลอีกแล้วเบิ่ง เบิ่งสิล่ะ ถือปลาไหลสองตัวปลาไหลหลายหักหลายเนี่ย บ่เป็นแต่มีปลาไหลก็มีปลาไหลเบิ่ง เปิดไป
เบิดแล้ว
เปิดแล้วว่ามันเดียวว่า
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ว่าอยู่ว่าหลังนี่ถือปลาไหล ถือปลาไหลอีหลีครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ปลาไหลสองตัวหมานตะปลาไหล เปิดไป
เบิดแล้ว
ย่างไปเด้อขอยย่างออกไปฟังพี่ดอกพ่อ
ทางบ่ได้มันไปถือกันนั่นมันบ่ทันได้ถือน้ำเลยสิคู
น้ำมันก็ย่างง่ายกว่าบ่เป็นเด้ อย่างมาฟังพี่ ย่างยากเนาะ ก็ใส่ละตัวหนึ่ง
โอ้นี่รอทอคุณทั้งบอก
ติดปลาไหลสองตัว โอ้บ่ถือปลาดุกปลาคอเลยวะหลายๆไหม ถือปลาไหลหน่อยบ่นี่ไหม อยู่ใส่พ่อ
ไปไปพ่อเองหรอก
ตัวนี้พอแล้ว เธอถือเอาเด้อ ถือเอาถือเอาตัวหนึงถือเอาตัวหนึงมันยังค่อยบ่ของกัน
กินง่ายก็
ฮะ ตัวของข่อยมันน้อย ยางมาทางผีดีกว่ายางยาก ยางหมุนป้าอยู่ ออกมาทางคลองเสียบทีละ ยางมาโหลดกบกับข้าวอยู่หันนะ ออกมาแล้ว มันถือปลาไหลวะที <laughs> อ๋อมันถึงสิเนาะ มันไปบ่ได้เลยพ่อเบิ่ง
ตายแล้ว
บ่ตายเด้หางมันดิ้นอยู่มันบ่ตาย
ตายแล้วพ่อมันตายแล้ว
เจ้ามันตายแล้ว ตายไป
ตายแล้ว
เจ้าตายแล้วต้องข่อยได้ตายข่อยดิ้นอยู่ดิ้นสู้อยู่ ปลาไหลสองตัว ตัวน้อยๆนั่นล่ะใส่ใส่อีกมือหลังอะจังค่อยใส่อีก มือหน้าจังค่อยใส่อีกเพราะว่า มันบ่ ใส่น้ำสามันบ่ค่อยหมาน ปลาคอปลา ปลาคอปลาดุกบ่ได้เลย เอาเสียบไว้นี่ก็ได้ตัวพ่อ
เดี๋ยวนี้ละ
เอาเสียบไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวมันจะบ่หนีหรอก
นี่นะครับ เอาเสียบไว้นี่ก่อน จังค่อยมาเอา ใส่เบ็ดเบิดก่อน
ท่านได้ตายด้วยเนาะ
บัวเขาได้ตาย เจ้าตายไป เจ้าตายแล้ว
ตายแล้ว
ขอให้ได้ตายไป
แจงอย่างนี้เลย นี่ก็แต่นี่นี่ก็แจง จำไม่ยากหรอก ถือเนื้อตบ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 
ถือปลาดุกบ่
บ่เห็นหมูจุยนี่
ถือปลาที
บอกว่าถือ
อ๋อ ดูนี่ตัวของหนึ่งอ่ะ ถือบ่
ถือมันจำไม่ยากหรอกมันเปลี่ยน
บ่ถือซ้ำ
บ่ถือเลย บ่เห็นดิฉันไปดูสิ
บ่เห็นดินซ้ำนั่นคันเบ็ดนะคันเบ็ดอยู่ซื่อน่ะเห็นบ่ครับ คันเบ็ดอยู่ซื่อบ่ถือซ้ำ
บนนี้ในลงบ่
บ่มันต้องย่างหม้องนี้สลับหม้องนี้หม้องนี้ตัวหม้องนี้ หม้องนี้ลงอยู่เด้ บ่แม่นเด้
ไม่เหยียบลงไป
บ่มีหม้องเนี่ย พี่หม้องพี่ นี่หม้องนี้
ก็ถือเขามีก็ดิ้นรนเนาะ มีก็ดิ้นตบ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 ลง
หม้องนี้แม่นบ่
นี่ละ
ย่างลงไปเบิ่งกันน่ะ
มีก็ดิ้น
อยู่ไสบ่เห็นหาเบ็ดก่อนยังวะ
บ่เห็นกันเห็นมันติ่งมันน้ำน้ำ
อันเด้อันเด้เบ็ดอ่ะ อันเด้
แต่มีมันติ่งแล้วเห็นเองที่เบ็ดอ่ะ
อันเด้มันบ่ถูกดอก หม้องนี้ตัวคือหนึ่งอ่ะ แม่นบ่หม้องนี้ล่ะ
ดีเห็นขั้นเบ็ดโดนดิ
เออนี่มันเบ็ดบ่ถูกดอก
มันดิ้นบ่ บ่ติ่ง
มันก็บ่ดิ้นเด้ล่ะมันก็บ่ติดเนาะ
มันอยู่ปากท่อป่ะ
อยู่ซื่อใดวะ
ปากท่อป่ะ
หม้องนี้หม้องนี้
ปากท่อ
หม้องนี้
นี่ปากท่ออยู่สิ
หม้องนี้ ติดบ่
บ่เห็นติ่ง
อยู่ไส
นี่ลาอยู่ปากท่อนี่ล่ะ นี่ดิ ขั้นเบ็ดนี่เห็นนู่นดิ
ตึงๆอยู่ คือตึงๆเด้พ่อ
ตึงอยู่ใส่มันขาดโค้งมันอะไรมันหัวกับหมูจนแล้วปลาถึงอยู่
บ่ถึกก็บ่ถึก
ถึงมันต่อหัวหมูรด
อยู่นี่มีบ่
นี่ได้ใส่อยู่ติบ่
มีใส่เด้ หลังหนึ่งเด้
ใส่ก็อยู่ฝั่งนั้นจัง
บ่แม่นได้ใส่หลังหนึ่งอยู่ฝั่งนี่ล่ะ นี่เนี่ยพ่ออยู่ซื่อนี่ไหม
ใส่อยู่ที่
เอาพ่อมันบ่เห็นอ่ะ
เห็นมันถือมันมีถึงดินรถดอก
ใส่อยู่ตัวนี้หลังหนึ่ง
น้ำน้ำน้ำมือถือพวกบุ้งน้ำน้ำน้ำโดดมันถือ
มันบ่เห็นเบ็ดนะพ่อ
เห็น
อยู่ใส่เบ็ดเจ้าอ่ะ
นี่ละ นี่ดินี่ดิ
บ่เห็น
มันคัดอยู่ดิ
โอ้ใส่หยังใส่หยังสั่นเนาะ บ่ถือดอกพี่น้องไป
มันใช้ปากคอตัวนี้
บ่ถือซ้ำ
ป่าบ่แล่น
ปลาบ่มีถือแต่ปลาดุกถือแต่ปลา
ป่าแล่นป่าบ่อนอยู่
ถือแต่ปลาไหลปลาอื่นบ่มี มันบ่กินนั่นแหล้ว สิปลาคอใหญ่ได้ไหม ปลาดุกจั่งซี้ไหมดุกใหญ่ปลาคอใหญ่จั่งซี้ไหม จักสองสามตัวเนาะ อย่างบ่ถือ
เดี๋ยว นี่สินี่ บ่ติ่งแม่เนาะ เนี่ยคันเบ็ดเห็นอยู่
เออบ่ถือดอก บ่ถือเห็นอยู่คันเบ็ดอ่ะ เบิดแล้ว ซานี่เบิดแล้วเหลือซานี่บัดนี้ บ่หมานว่ะ บ่หมานถ้าใส่น้ำสาเจ้าของบ่หมาน บ่เป็นตาใส่ดอก มันบ่หมานต้องใส่มือ
นี่แก่นี่แล้ว มันเบ็ด
บ่ถือเฮ้อเฮ้อถือถือถือไปยังเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือ ไปเข็ง
ถือไปยัง
ไปเข็ง
ปลาเข็ง
อืม
ปลาเข็งตัวใหญ่ตัวเนี่ย โอ้ปลาเข็งตัวใหญ่บ่คักวะ
ไปเข็ง
โอ้ถือปลาเข็งครับพี่น้องเพราะใช้กันปลาหมอเนาะ ตัวบักใหญ่เลย ถือว่าใหญ่อยู่เด้ครับนี่
บ่ดิ้น
นึกว่ามันบ่ถือ ถือปลาเข็ง มันออกมาแผ่
คุณ เรื่องที่ เรื่องนี้ตัวนี่เด็ก
ถือว่า
บอก
เมื่อมันคือตึง
ตึงนี่มาถือเนี่ย
มันตึง
มันก็ย่างเลย
มองดีเด้
นี่บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่อังใด
บ่ใส่
ใส่
กูบ่ได้ใส่ไหม
ได้ใส่ข่อยว่าน่ะ
บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ ใส่ทางน้ำอย่างเดียว ทางหนึ่งสองทางหนึ่งสอง บางใจกับสอง ใจสอง
ถือปลาเข็ง
สามดิ ทางนี้นี่ อยากตั้งสามแล้วทำไมวะ
ครับถือปลาเข็งครับพี่น้อง
นี่หลังนี้สามหลังเลย คิดว่า
ถืออีกบ่
คิดว่าสามหลังนี่
ปลาดุกบ่ ถือบ่
นี่ดีหลังนึงเห็นแล้ว
บ่ถือ บ่ถือ
หลังนึงนี่ที่นี่
ถือบ่
เห็นหลักก็ดออยู่
บ่ถือข้างในมีสามเบิดซั่นตัว
เห็นใต้มีสอง
มีสองติ ถึงมีสาม
นี่หลังก็ดออยู่
ข้างล่างบ่เนี่ย
ยังกับคนเดียวไป
บ่ข่อยเบิ่งเจ้าอยู่นี่ล่ะ ย่างลงน้ำ
ลงมาพี่ลงมาน้ำเลย
นี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ
อืมถือ
โอ้มันติดยางนี่เลยไป ถือว่า
ทำปลาไม่เดินไปตีเลยมันก็เลยถึงนี่
ถาเบิ้งอยู่เนี่ยถือว่า
ถือ เห็นไหมท่านดูนี่
ถือว่า
บอกนะ
เห็นเบ็ดบ่เดี๋ยวเนี่ย
ท่านดูที่เห็นมั้ย เห็นมั้ย
หรืออยู่เนี่ยถือบ่เนี่ย ถือว่า
น้ำไหลลง ทำมันป่าแลนมันไม่กินเลือดเลย มันมาท้ออยู่นี่
ถือว่าถือเตี้ย
น้ำไหลแบบคือจะกินเหลือ
อ๋อเบิ้งถือว่าเข็งเตี้ย <laughs> ก็ถือว่า โอ้ถือว่าเข็งโชว์ขึ้นเบิ้งกันนะ โอ้ถือว่าเข็งถือว่าเข็งพี่น้องถือมาเลยเจ้า ว่ามานี่
เอาถือไปเอากูจะไป
ปลาเข็งนะครับพี่น้องสองตัวแล้ว ถือเหลืออีกสักหลัง
นี่สองหลัง
เรื่องสองหลังอยู่หม่องใด
อยู่สากฝากคอพุ่น
นี่นะครับถือ
แล้วก็พอหมองรถพักงาน
ปลาไหลสองปลาเข็งสอง เบิ้ลตัวเนี่ยมันเบิ้ลคู เหลืออีกสองหลังครับพี่น้องก็สิเบิดแล้ว
ปลาดุกมันมาพร้อม
มันมีปลาดุกกับปลาคอมีแต่ปลาเข็ง
มันมาซ้อมน้ำอะไร
ปลาเข็งมันถืออยู่แล้วปลาเข็งน่ะ
เอาเลยป่าบ่แรง
บ่มีปลาดุกปลาหยังเลยปลาไหลก็ บ่คิดว่าจะถือปลาไหลทำได้สายใหญ่นะ แต่ปลาไหลมันหลายอยู่แล้วล่ะแต่บ่คิดว่ามันจะถือ สงสัยมันเป็นปลาไหลพันธุ์นี่เนาะมันโตน้อยเนาะ เป็นไส้เทียก้อนก็บ่เห็นตัวใหญ่เป็น
บ่เห็นดี
อยู่ไสมันแม่นอยู่นี่อยู่ติ
อยู่นี่หรอ
มันเป็นมันเสียติเบ็ดอะ
นี่เดี นี่ดี
บ่ติด ไป เออ
ยังเศร้าคนละ
อืม มึงเศร้าบ่ถือปลาใหญ่เบิดไป
มันบ่ถึงเลย
ถือบ่
บ่หังบ่ดินนะ
ใส่แต่หม่องเก่าบ่ถือแล้ว
ถือดอกจบแล้วไป
ไปจบแล้วครับ
ใส่เนี้ย
ครับ นี่กับผมกับพ่อสำริดนะครับผมนายหน่อยกับพ่อสำริดก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ได้ปลาไหลสองตัวปลาเข็งสองตัวนะครับในคืนนี้ กับบ่หมานปานใดนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ